สำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงจัดประกาศผลสอบบาลีสนามหลวงปี 2565 โดยสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม สร้างสถิติส่งสอบพระภิกษุสามเณรได้มากที่สุด วันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่ศาลาอบรมสงฆ์วัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระเดชพระคุณพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรรมการมหาเถรสมาคม และในฐานะแม่กองบาลีสนามหลวง ได้เป็นประธานในพิธีประกาศผลสอบประโยคบาลีสนามหลวงระดับชั้นเปรียญธรรม 7 ประโยคถึงเปรียญธรรม 9 ประโยค ประจำปี 2565 ซึ่งถือเป็นระดับชั้นปริญญาเอกของการศึกษาบาลีระดับสูงสุดของคณะสงฆ์และผลการสอบภาษาบาลีสำหรับฆราวาสประโยคบาลีศึกษา ระดับประโยคบาลีศึกษา 7 ถึงระดับประโยคบาลีศึกษา 9 โดยตามธรรมเนียมประเพณี การประกาศผลสอบจะใช้วิธีอ่านรายชื่อพระภิกษุสามเณรที่สอบผ่านทีละรายชื่อ ทั้งนี้เวลา 14 นาฬิกาพระเดชพระคุณพระพรหมโมลี กล่าวขอบคุณกรรมการตรวจข้อสอบบาลี พร้อมได้ชี้แจงว่าในปีนี้จะไม่มีการติดผลประกาศผู้สอบบาลี ทั้งที่วัดสามพระยา และวัดปากน้ำภาษีเจริญ เนื่องจากป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยให้ผู้เข้าสอบนั้นสามารถดูรายชื่อผู้ที่สอบได้ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวง จากนั้นเวลา 14:30 น.พระราชวิสุทธิเวที รักษาการเลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวง ได้ประกาศผลผู้เข้าสอบบาลีชั้นเปรียญธรรม 7 ประโยคว่า มีจำนวนส่งสอบ 876 รูป ขาดสอบ 302 รูป คงสอบ 574 รูป สอบได้ 206 รูป ต่อจากนั้นพระธรรมวัชรบัณฑิต รักษาการรองแม่กองบาลีสนามหลวง ได้ประกาศผลสอบชั้นเปรียญธรรม 8 ประโยคว่า มีจำนวนส่งสอบ 754 รูป ขาดสอบ 251 รูป คงสอบ 503 รูป สอบได้ 93 รูป และประกาศผลการสอบบาลีชั้นเปรียญธรรม 9 ประโยค มีจำนวนส่งสอบ 389 รูป ขาดสอบ 89 รูป คงสอบ 300 รูป สอบได้ 52 รูป ทั้งนี้สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม มีจำนวนภิกษุสามเณรที่สอบได้ถึง 15 รูป ขณะที่ปีนี้มีสามเณรสามารถสอบชั้นเปรียญธรรม 9 ประโยคได้ถึง 16 รูป